สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming เนาะ Spiral Abyss เวอร์ชันสามจุดหกนะครับ
忍术不错，今天就继续翘班吧，
มันจะยากสุดก็คือ
等到状态好了，
ด่านหนึ่งนะทุกคนนะ
再去把活一次。
<laughs> ก็คือมาเจอหมาเขียวครับ ซึ่งมันต้านทาน Hyper Bloom นะ เออวิจะให้ดูอย่าง ไอ ดี ของน้องวินเวสนะครับ เรามีทีม Hyper Bloom อยู่ก็คือไรเดนนะ ซึ่งมีความชำนาญธาตุอยู่ เก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ artifact ที่ใส่เป็นแบบ ย้ำอย่างนี้เลยนะ คือมันไม่ตรงเซตนะครับ แต่ว่าขอให้มันได้ความชำนาญธาตุให้เยอะที่สุดไว้ประมาณนั้นแหละนะ เอออาวุธที่ใส่ก็จะเป็น Dragon Band ใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวแปะพืชนะครับ ที่ฮิวได้เนี่ยก็มีแค่เหยาๆนะ เออเหยาๆใส่หอกแฟบเลเวลหกสิบเท่านั้นนะ เออเลเวลหกสิบ เออถ้าบวกเต็มนี่มันน่าจะ recharge ได้เร็วกว่านี้นะ นี่คือ เออมัน recharge ไม่ค่อยทัน อ่ะแต่ว่าก็ยังดีที่ว่าใส่เซตพืชสี่นะครับ แล้วมีนาฬิกา recharge นะครับ อ่ะก็ถือว่ายังพอแบกได้อยู่นะ ด้วยพลังแห่งพืชด้วยเหยาๆครับ เป็นตัว driver นะ แล้วก็มียูโกฮากินะครับ ที่ใส่อ่าเป็น Noblesse สี่นะครับ อาวุธที่ใส่ก็เป็นคือดาบอ่ารี skill นะครับ จริงๆ คืออยากอยากใช้ดาบแฟบมากกว่านะ แต่ดาบแฟบขัดห้าเอาอยู่ที่ตัวเอกนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ เออ ไม่เป็นไร มี recharge อยู่ สองร้อย นะครับ เนี่ยมัน สองร้อย ไม่ใช่ สองร้อยสี่สิบ นะ นาฬิกาเป็นพลังโจมตีนะครับโอ้โหมันต้องไป ต้องเปลี่ยนนาฬิกาเป็น recharge แล้ววินาทีเนี้ยบอกเลย นี่ก็คือทีม Hyper Bloom เรานะครับสามหน่อนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันขาดอีกตัวหนึ่งอะนะ ปกติพี่ก็จะเอาตัวเอกไปนะครับ ในทีม Hyper Bloom เนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยตัวเอกนะครับจะทำเวลาได้ดีที่สุดแล้วนะในในในรอบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังยากเพราะว่าตอนตีหมาเขียว Hyper Bloom มันตีไม่เข้าครับเรื่องของเรื่องอ่ะมันเลยเสียเวลาตอนหมาเขียวมาก ทีนี้เนี่ย จังหวะ rune สามตัวเนี่ย ตอนแรกพี่คิดว่าเออพี่เอาละมุดไปตีนะเออพี่ก็พยายามเอาละมุดมาตีครับ แต่ว่าละมุดอ่ะมันตีสองตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะ แต่มันเจอตัวนี้ครับ คือว่าใช้ละมุดใช้คาซึฮะ มันบินครับ เออ มันบินก็ต้องหาธนูมายิงอีกเปลืองสล็อตไปอีกนะครับ เออ ก็กลายเป็นว่ามาช้าเพราะไอตัวแบบตัวอย่างเงี้ย เออ แล้วมันขัดจังหวะดีมากครับปัญหาคือเวลาเราจะสู้อ่ะ มันชอบตีเรากระเด็นแล้วก็ขัด skill เรานะ โดยเฉพาะไอ้หมาเขียวนะครับ เออ กับแมงป่องเนี่ยสองตัวนี้นะทุกคนนะ มัน cancel animation ตอนเรากด skill ได้ด้วยครับ เรากด skill อยู่มัน cancel เราเฉย แล้วเราไม่ได้พลังงานแล้วก็โดนติด cooldown ไปด้วยนะ ซึ่งแบบอะไรของมันก็ไม่รู้นะ มอนรอบนี้มันกวนมาก สิ่งที่พี่แก้ไขนะครับ เพื่อที่จะทำเวลาในครึ่งแรกให้ได้นะ เออ เพื่อที่จะทำเวลาในครึ่งแรกให้ได้ คือ ไอ ดี เนี้ยเราจะมีทีมนักกล้ามอยู่ ไอ ดี หนึ่งครับ ก็คือตัวของเย่หลาน ซี หนึ่ง นะ ซึ่งเปิดมาแล้วนะครับ ได้เย่หลาน ซี หนึ่ง สามารถกด skill บวก combo ได้หลักแสนนะนะ แต่ว่า ความยากคือเยหลานจะต้องฆ่าไอตัวซามูไรสองตัวนี้พร้อมกันให้ได้ ซึ่งถ้า cri rate ไม่ถึงเจ็ดสิบมันทำยากมากทุกคน เพราะว่ามันจะชอบติดคีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่ติดคีแล้วมันตายตัวเดียวแล้วมันก็รีเลือดนะครับ เออ มันกลายเป็นยากสองตัวนี้อีก อืม ทีนี้เนี่ยทีมเยหลานอ่ะ เอาจริงๆคือต้องมีเวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ถึงจะเก็บได้อ่ะหนึ่งนาทีไม่ไม่เก็บไม่ลงนะครับ เก็บไม่ลง เออ ก็เลยข้างบนอ่ะก็เลยต้องทำเวลาครับ ถ้าเป็น Hyper Bloom อย่างเดียวทำเวลาไม่พอนะ พยายามลองเอา ดี พี เอส ตัวอื่นมาตีแล้วก็อย่างที่บอกครับ เออ มันก็จะมีปัญหาจุกจิกอย่างอื่น ซึ่งทำไม่ได้นะ แล้วโดยเฉพาะไอตัว rune สามตัวนี้ด้วยครับ มัน มันชอบกางโล่แล้วเราลำบากมาก พี่ก็เลยแก้ไขนะครับ ด้วยการใช้ Thoma นะ เออ Thoma เนี่ย อาวุธที่ใส่นะครับ ก็พยายามจะใส่ recharge เนาะ มีหอกที่มันหลงเหลืออยู่อันนึงก็คือ Skyward นะครับ ออฟข้างล่างเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกนะ เออ ได้ใช้แค่ข้างบนนะครับ ก็คือฟื้นฟู สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใจจริงอะอยากได้เป็น Skyward หรือหอกอินาซึมะ แต่ว่าไม่มีนะ เออ artifact ที่ใส่นะครับ ก็นี่ครับ หมวกเป็นความชำนาญธาตุนะครับ ถ้วยความชำนาญธาตุนะครับ ไม่ตรงเซตหรอกนะครับ แต่ใส่มาก่อน เออ ใส่มาก่อน เพราะมันต้องใช้นะครับ แล้วนาฬิกา recharge นะครับ เออ ก็ใส่มาก่อนนะครับ แล้วก็มีขนนกมาคู่กับนาฬิกา recharge เมื่อกี้อันนึง แต่ว่า เอ่อ ขนนกนี้ไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มีออฟรองใดๆทั้งสิ้นครับ เออ ขนนกดอกไม้นะครับ เนี่ย พยายามเน้นฟื้นฟูไว้นะครับ ทำให้ตัวนี้เนี่ย มีฟื้นฟูอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะครับ ซึ่งโอเคเลย run rotation ได้ดีมากครับ ความชำนาญธาตุอาจจะมีแค่ สี่ร้อย กว่านะ น้อยไปแต่มันก็ดีกว่าไม่มีครับ มันก็ดีกว่าไม่มีแต่ปั้นได้เท่านี้นะครับ เราปั้นด่วนนะทุกคนนะ เราปั้นด่วนเราได้เท่านี้แหละ ซึ่งมันใช้ได้แล้วนะ มันใช้ได้แล้ว เพราะว่าแค่เอาเติม Thoma ลงไปในทีมอะความรู้สึกคือมันเปลี่ยนเลยครับ ไม่ว่าจะไปใส่ในทีมละมุดหรือว่าใส่ในทีมของ Hyper Bloom เนี่ย ความรู้สึกคือมันมันเร็วขึ้นเลยอ่ะ มันดีขึ้นแล้วก็เวลาเราเล่นเราไม่กระเด็นไม่ไม่โดนแบบขัดจังหวะงี่เง่าเยอะแยะนะ เออ อ่าทีนี้เรามาดูครับทุกคนครับ buff ก็ไม่เอื้อด้วยนะ ถ้าได้ buff แบบความชำนาญธาตุมาอะไรเงี้ยก็จะดีมาก จังหวะแรกนะ อาร์ เอ็น จี มอนนะครับทุกคนครับ โดดมาหนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งง้างยิงนะครับ เนี่ยมันแบบ มันจะมามันก็ไม่มา มันอะไรของมันมันรออยู่ เออโคตรน่ารำคาญ แต่ถ้าเราใช้ตัวของเบอร์เจียนนะครับ เออ อย่างน้อยอ่ะ มันก็มีระยะ ห้า เมตรใช่ไหม มันก็พอโดนถูอยู่บ้างครับเนี่ย จริงๆอ่ะ คนอื่นเขาเล่นจังหวะนี้ก็จะฆ่าได้หมดแล้วครับ แต่เราต้องรีรอ อาร์ เอ็น จี มอน ซึ่งนานๆมันจะโผล่มาทีนึงที่มันจะกระโดดมาพร้อมกันสองตัวนะ พี่ก็ขี้เกียจรอครับ พี่ก็ตีไปเลยนะ แบบนี้แหละนะทุกคนนะ เบอร์เจียนไปเลยครับ เราก็ได้แค่ สี่สิบ วินะ เออ มีเวลาข้างล่างนะครับ เราต้องทำให้ได้ ให้เร็วที่สุดอ่ะให้มันมีเวลาเผื่อไปห้องล่างให้มากที่สุดนะครับหลักการคือพี่ก็จะลากมันเข้ามุมนะทุกคนนะถ้าเราไม่ลากมันเข้ามุมมันจะ มันจะวิ่งไปวิ่งมาครับเนี่ยแล้วไอ้จระเข้ก็เดินช้าช้าบทมันจะเดินมันก็เดินเดินมาจะมาก็ไม่มาครับเนี่ยแล้วพอมันจะมามันก็พุ่งมาไถเราออกไปจากจุดที่เรายืนเนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามรอเข้ามุมครับแล้วก็อัดครับอัดมันแบบนี้นะพยายามเลี้ยงมันเข้ามุมสองตัวให้ได้ครับบอกเลยตอนนี้หมามันกดสติอ่าอติมาแล้วนะครับเนี่ยแต่เราเรามีโล่ของ Thoma อยู่ช่วยเนี่ยมันก็เล่นง่ายครับทุกคนครับเออเสร็จแล้วก็เก็บพลังงานด้วยนะครับนี่นะมาตีให้มันสตันครับทุกคนครับ หนึ่งนาทีสามสิบแล้วนะครับทุกคนครับยังไปไม่ไม่จบเลยนะเออยังไปไม่จบเลยนะครับ นี่ก็ firework ไปนะจังหวะสุดท้าย firework ไปนะครับ ได้คือหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินะครับเออเหลือหนึ่งนาทียี่สิบห้าวิเท่านั้นสำหรับทีมล่างนะครับบอกเลยว่าตึงจัด
此乃天道。
ตึงจัด ปั้งเขาให้นะครับเสร็จแล้วก็ไอ้จังหวะเนี้ยไอ้เห็ดพี่ก็กวนโอ้ยเหมือนกันพี่ต้องใช้จงลี่ดาวดอกใส่มันก่อนทุกคนเพื่อล็อกไม่ให้มันกดท่าอะไรของมันครับไม่งั้นมันจะวิ่งมั่วเลยนะไอ้บางตัวมันก็บินหนีไปเลยมันจะงงมากเลยต้องแบบถ้าไม่มีจงลี่ดาวตกล็อกไว้นี่คือลำบากมาก
乌有磐石，
จังหวะตัวซามูไรครับ
天动万象。
อย่างเดียวเลยต้องฆ่าซามูไรพร้อมกันให้ได้นะทุกคนนะเพราะเรามาแค่หนึ่งนาทียี่สิบวิครับฆ่าไม่ได้คือจบนะเออมันรีเลือดเราก็เสียเวลาอีกสิบวินะทุกคนนะเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามีสี่สิบแปดวินะสำหรับการเก็บสองตัวนะครับหลักการก็คือพยายามดึงดึงหน่อยครับเนี่ยแล้วไอ้แมงป่องมันไปนู่นครับมันไปทำไมครับ
此乃天道，
<laughs> คือ
拒收并蓄。
พยายามลากมันเข้ามาหากันให้ได้นะทุกคนนะเนี่ยแล้วมันก็ไม่มามันรออะไรมันยืนมองเฉยๆมัน มันมันอะไรของมันมันกวนเรามากเลยนะทุกคนนะเออบทมันจะไม่มามันก็แบบยืนเฉยๆครับ
落叶飘零。
เราก็พยายามอัดนะครับนี่คือตัว damage ที่แรงที่สุดในทีมสองตัวนะครับก็คือคาซึฮะและก็เยหลานนะครับเออแล้วก็ยังมีจงลี่ด้วยนะครับโอ้ยอย่าลืมตีเมล็ดนะครับถ้าไม่ตีเมล็ดนี่คือ
固若金汤。
take time นะครับจังหวะสุดท้ายครับหกวิต้องเก็บให้ลงนะครับ เนี่ยเออน่ะ โอ้โหทุกคนตึงไหมตึงนะตึง คือบอกเลยว่าเรามีเยหลานนะครับที่ เอ่อมีอควาซิมูราแคร์นะเออมี artifact นะครับมีอัตราคลีอยู่หกสิบเจ็ดนะครับความแรงคลีสองร้อยสี่สิบแปดนะฟื้นฟูพลังงานเนี่ยตอนแรกที่พยายามเล่นนะครับมันมีอยู่แค่หนึ่งร้อยสามสิบกว่านะสามสิบแปด สามสิบเก้ามันไม่เต็มครับมันจะแบบมันจะได้สักประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วมันจะขาดอยู่อีกนิดนึงอ่ะทำให้เรา run rotation ของเย่หลานไม่ได้นะครับแล้วก็ มันก็เล่นเลยแบบยังไงก็ไม่ผ่านนะมันจะขาดไปแบบวิวิวิหนึ่งห้าวิอะไรเงี้ยเกือบจะผ่านเกือบจะผ่านแล้วก็ไม่ผ่านแล้วพี่ก็เล่นอยู่เงี้ยทั้งคืนเกือบจะผ่านเกือบจะผ่านแล้วก็ไม่ผ่านเนี่ย สุดท้ายก็ต้องขยับของนะครับ ต้องขยับของให้ ลดความแรงคลีจาก สองร้อยหกสิบ กว่านะ เหลือแค่ สองร้อยสี่สิบอะพอครับ เอาฟื้นฟูดีกว่านะ เออ เอาฟื้นฟูดีกว่า ไม่งั้นลำบากจัดครับ ไม่งั้นลำบากจัด นี่คือคาซึฮะนะครับ ซึ่ง คาซึฮะเนี่ย ซี สอง แล้วด้วยนะ ซี สอง แล้วด้วย คือเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดในทีมแล้วนะครับ เอามาด้วยกันสองใน ไอ ดี เนี้ยสองตัวเลยเอาไปด้วยกันอ่ะ Yelan ซี หนึ่ง กับคาซึฮะ ซี สอง นะครับ เออ คือต้องเอามาด้วยกันด้วยนะ ถ้าไม่เอามาด้วยกัน ก็ทำเวลาได้ไม่ดีอีกนะครับ เออทำเวลาได้ไม่ดีอีก พอเอามาด้วยกันแล้วข้างบนก็ต้องดึงเซียงหลิงมาอีกนะครับ เออ เพราะว่าเล่นกับ Yelan ก็ต้องมีเซียงหลิงอีก ก็ตัวแพงเนี่ย มาอยู่ทีมล่างหมดเลยจงลี่ด้วยนะครับพอไม่มีจงลี่
仙人来信，
จะเอาตัวของวันเดอร์เลอร์ไปตีข้างบนก็ไม่มีจงลี่ก็ลำบาก
快来一。
ชีวิตพอสมควรนะครับ เออก็เลย นี่แหละนะทุกคนนะ สุดท้ายจบที่ Thoma นะครับ ไม่ไปปั้น Thoma มาคือ ลำบากจริงๆนะ มันต้องมีไฟนะครับ มันต้องมีไฟแล้วมันต้อง overload แทนนะครับ เพราะว่าเบอร์เจนกับตัวของ Hyperbloom เนี่ยก็ยังพอว่ามันต้านนะ มันต้านมันยังทำ damage ไม่ค่อยได้นะครับ เออ แต่ว่าเราก็จะได้ damage จากตัวของ overload มาช่วยนี่แหละนะ เออ นี่บอกเลยว่ามันพยายามจะบีบบังคับให้เราเปิดนี่หลูให้ได้นะครับ เออ คือมอนน่ะมันทำมาในลักษณะที่ว่าอยู่ห่างกันประมาณ สาม สี่ ห้า เมตรนะครับ เออ มันต้องใช้มะเฟืองแบบระยะกว้างอ่ะ แบบของนี่หลูอ่ะ มันถึงจะโดนอะไรเงี้ย เขาพยายามจะบีบให้เราเปิดนี่หลูนะ แต่เรายังไม่เปิดนะครับ แล้วก็แก้ไขด้วย Thoma นะ เออ แก้ไขด้วย Thoma ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่พี่บอกเลยว่า พระเอกของ patch นี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามันจะได้ buff Hyperbloom เพิ่มขึ้น รอบหน้ามันจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า Hyperbloom มันจะตีแรงขึ้นนะ แต่ว่าถัดไปเนี่ย เอ่อ อีกรอบนึงเนี่ย ตอนนั้นก็จะต้องใช้ Thoma อีกรอบนึงอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้น ระหว่างนี้ Thoma ตัวนี้อาจจะต้องปั้นให้มันเก่งขึ้นอีกนิดนึงนะ เออ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ